สวัสดีค่ะ วันนี้พาชมผักสวนครัวนะคะ ของเราว่ามีอะไรบ้าง เป็นสวนหลังบ้านค่ะ ตอนนี้บวบหอมกำลังโตค่ะ ลูกใหญ่มาก ตรงนี้มีสามลูกเลยค่ะ บรรยากาศยามเช้าในผักสวนครัวค่ะ แล้วก็ยอดนะคะ ยอดนี่ก็ไปทำกับข้าวได้ค่ะ อร่อยด้วยค่ะ เป็นยอดผักสดๆอวบๆ แตกยอดเยอะมากค่ะ ใบบัวบก ใบบัวบกนี่เป็นผลผลิตที่ได้รับนะคะ จากการที่เราซื้อต้นมะม่วงค่ะ อันนี้คือต้นมะม่วงมาปลูก แล้วก็ใต้ต้นมะม่วงเขาจะมีใบบัวบกมาด้วย แล้วก็ตอนนี้เขาขยาย ขยายแล้วเราก็สามารถเก็บใบเก็บยอดไปกินได้ค่ะ ข้างๆกันเลยก็จะเป็นต้นมะเขือค่ะ มะเขือก็กำลังสวยเลยนะคะ อันนี้เป็นมะเขือเจ้าพระยาค่ะ มะเขือสวยๆมีหลายต้นค่ะ มะเขือเปราะค่ะ มะเขือเปราะขนาดเล็ก อันนี้เก็บผลผลิตไปเยอะแล้วนะคะ คืออร่อยมาก ลูกเล็กแต่ว่าเขาจะกรอบค่ะ เป็นมะเขือเปราะที่อร่อยมากค่ะ ดกด้วย แล้วก็ข้างๆก็จะเป็นแมงลัก แมงลักนี่เอาไว้ทำกับข้าว อาหารอีสานจำเป็นมากค่ะ กำลังสวยเลย ข้างๆคือต้นมะนาวค่ะ ต้นมะนาว แล้วก็มะเขือ มะระขี้นก ปลูกให้เป็นผักริมรั้ว ในส่วนของรั้วกินได้ค่ะ เพิ่งเก็บไปนะคะ เพิ่งเก็บไปแล้วก็เขาก็แตกยอดขึ้นมา สวยมากค่ะ แตกยอดขึ้นมาเราเก็บไปเขาก็แตกยอดขึ้นมาใหม่ มะระขี้นกทำได้หลายเมนูค่ะ แกง ลวกกินกับน้ำพริก รสชาติออกขมๆสำหรับคนชอบค่ะ ต้นมะเขือพวงค่ะ กำลังออกดอก ยังไม่ได้ผลผลิตนะคะ โอ้เสียงไก่ขันตอนเช้า บรรยากาศดีค่ะในสวนครัว ข้างๆกันก็จะเป็นต้นมะละกอค่ะ ต้นมะละกอนี่ก็จำเป็นนะคะ ไว้ทำส้มตำสดๆ ต้นกะเพรา ต้นกะเพราเอาไว้ริมรั้วค่ะใกล้ๆรั้ว ข้างๆต้นมะเขือเลยนะคะ ส่วนมากเราถ้ามีพื้นที่ว่างแล้วก็จะพยายามใส่ลงไปนะคะไม่ว่าจะเป็นกะเพราใบแมงลัก หรือว่าต้นพริก ถัดไปนู่นก็จะเป็นต้นพริกค่ะ ข้างๆกันก็จะมียอดกฐิน ยอดกฐินนี่ก็จะเก็บได้เรื่อยๆค่ะ ยอดกฐินริมรั้ว ชะอม พยายามที่จะปลูกให้ครบนะคะ อันที่ที่เราชอบ ยอดตำลึงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตำลึงริมรั้ว สวยๆ เพิ่งเก็บไปค่ะเขาก็เริ่มมียอดขึ้นมาใหม่ มะขาม มะขามนี่ใช้ยอดไว้ทำกับข้าวนะคะให้รสชาติเปรี้ยวไม่ว่าจะเป็นแกงเห็ดหรือว่า ต้มยำต้มต่างๆ ปลูกไว้ริมรั้วค่ะ ทำให้เป็นรั้วนะคะจะเป็นรั้วมะขามแล้วก็ถัดมาก็จะเป็น ใบยะนาง ใบยะนางนี่ก็จำเป็นค่ะให้เขาขึ้นริมรั้ว เป็นรั้วกินได้อีกชนิดหนึ่งค่ะ ตะไคร้ ตะไคร้พืชจำเป็นอีกหนึ่งชนิดนะคะ ไว้ทำเครื่องแกง ต่างๆ ปลูกไว้ริมรั้วค่ะ ต้นมะกรูด ยังไม่ได้ลงดินค่ะยังอยู่ในกระถางอยู่แต่ว่าเรามีสองต้นนะคะต้นหนึ่งคือลงดินไปแล้ว ได้ใช้เรื่อยๆค่ะมีประโยชน์มาก ผักขจร ผักขจรปลูกไว้ให้ขึ้นที่รั้วค่ะ ตอนนี้กำลังเลื้อยยังไม่มีดอกนะคะแต่ว่ายอดก็ยังสามารถเก็บไปลวกกินกับน้ำพริกได้อยู่ค่ะ ทำอาหารได้ค่ะยอด แต่รอให้เขาออกดอกค่ะ ผักยังมีอีกเยอะนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ